คืนร้างรัก ตอนจบจะรักแค่เพียงเธอ ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆ ท่านใดอยากสนับสนุนพวง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิป แล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้าอ๋อตอนนี้ช่องม่านทับทิมมีระบบสมาชิกแล้วนะคะ แฟนๆที่อยากฟังนิยายเรื่องใหม่ก่อนใครแบบลงครบจบทุกตอนไม่ต้องรอให้เสียอารมณ์อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเข้ามานะคะเริ่มต้นเพียงแปดสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นจ้า ตอนท้องลำบากมากไหมแล้ววันคลอดไปโรงพยาบาลยังไง เขาถามหลังจากปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปสักพักพร้อมๆกับแม่ของลูกที่ค่อยๆทิ้งตัวลงนั่งที่โซฟาอีกตัวข้างกันเมื่อเห็นว่าเขาเอาแต่เงียบซึ่งมันเป็นความเงียบที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ไม่อยากให้เขาต้องมาคิดมากในเรื่องที่มันก็ได้ผ่านไปแล้วและเธอเองก็ไม่ได้นึกโทษหรือโกรธเขาเลยด้วยที่เธอต้องผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาเพียงลำพัง ลูกน่ารักค่ะนุ่นเลยไม่ค่อยแพ้ท้องเท่าไหร่ส่วนวันคลอดก็ได้พี่เปิ้ลช่วย เธอยังคงจดจำวินาทีนั้นได้เป็นอย่างดีว่ามันรู้สึกหนาวเหน็บแค่ไหนที่ต้องเผชิญกับความกลัวแบบนั้นเพียงลำพังและหากจำไม่ผิดวันที่ลูกคลอดเป็นวันเดียวกับที่เขาพาภรรยาไปฮันนีมูนรอบที่สองที่ญี่ปุ่นเธอรู้ไม่ใช่เพราะยังตามติดชีวิตของเขาแต่เป็นเพราะข่าวคราวของพวกเขาสองคนต่างหากที่ยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจต่อสื่อเสมอและนั่นเองที่มันทำให้เธอตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดว่าจะไม่มีวันบอกเรื่องลูกให้เขาได้รับรู้เพราะไม่อยากทำลายชีวิตครอบครัวของใครอีกอย่างเธอเองก็พยายามทำงานเก็บเงินจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครอีก ผมขอโทษ ผมน่าจะอยู่กับคุณในวันนั้น อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเธอไม่คิดเก็บมาคิดเพื่อให้ใจต้องเจ็บอีกแล้วเรื่องของเขาก็เช่นกันอะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วเธอก็อยากให้เขาลืมๆมันไปซะเหมือนอย่างที่เธอเองก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นเช่นกัน คุณทาไม่ต้องขอโทษนุ่นหรอกนะคะทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่เราสองคนต่างควบคุมไม่ได้นุ่นเข้าใจค่ะและไม่เคยถือโทษโกรธคุณเลย วันเวลาที่ผ่านพ้นได้เปลี่ยนผู้หญิงอ่อนเดียงสาคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งเธอได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตอันน้อยนิดของตัวเองว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีรักใดจะยืนยาวได้เท่ากับรักตัวเองหากว่าเธอยังรักตัวเองได้ไม่มากพอก็ไม่ควรไปคิดรักคนอื่นเพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่ต้องปวดร้าวกับสิ่งเหล่านั้นมันก็มักจะหนีไม่พ้นตัวของเธอเองอยู่ดีเธอได้เรียนรู้แล้วว่าเรื่องของความรักบางทีก็ไม่ได้ลงเอยด้วยความสุขเสมอไปยิ่งทุ่มเทมากเท่าไหร่ถึงคราวที่ต้องผิดหวังก็คงเจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหว เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมครับนุ่น ขอโอกาสให้ผมอีกสักครั้งนะ ให้ผมได้ดูแลคุณกับลูก คำถามที่มาพร้อมฝ่ามือหนาที่ค่อยๆขยับมากุมมือกันเอาไว้นั้นไม่ได้ทำให้ใจของเธอสั่นไหวอีกแล้วในวันนี้เธอแค่ตกใจนิดหน่อยด้วยไม่คิดว่าเขาจะกล้าถามกันตรงๆแบบนี้เพราะเธอเองก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนับตั้งแต่ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง คุณทามสามารถดูแลลูกได้เท่าที่ใจต้องการค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องของเรานุ่นว่าเราเป็นแค่พ่อกับแม่ของหนูเลยดีกว่า เธอไม่อยากเจ็บเพราะเขาอีกแล้วไม่อยากต้องทนเป็นคนในเงาที่เขาไม่เห็นค่าต่อให้วันนี้เขาจะรู้สึกผิดและอยากได้โอกาสแก้ตัวอีกสักครั้งเธอก็ให้มันกับเขาไม่ได้อยู่ดี ผมมาช้าไปใช่ไหมหรือว่านุ่นรักคนอื่นไปแล้ว ไม่มีใครอีกแล้วที่จะทำให้เธอรักนอกจากเขานี่ถือเป็นเรื่องจริงที่ตลกร้ายที่สุดตลอดเวลาห้าปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยเปิดรับใครเข้ามาในชีวิตก็เพราะยังเลิกรักเขาไม่ได้แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเธออยากพาตัวเองกลับไปเจ็บเหมือนอย่างอดีตอีกเธอแค่อยากมีความสุขกับปัจจุบันไม่อยากเทใจให้ใครอีกแล้วในวันนี้มันก็เท่านั้นเอง เมื่อคืนเรื่องจบลงที่ความเงียบมันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดมากทีเดียวแล้วก็เป็นเขาเองที่สัญญาว่าจะทำทุกทางให้พิมพายอมให้โอกาสกันอีกครั้งไม่ว่ามันจะยากเย็นหรือใช้เวลานานสักแค่ไหนเขาก็พร้อมที่จะรอแต่จนกว่าจะถึงตอนนั้นเขาก็ต้องทำเรื่องทุกอย่างให้เข้าที่โดยเฉพาะเรื่องของลูกที่ต้องได้รับการแก้ไขพิมพาไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่เขาพาลูกไปไหนมาไหนด้วยเธอให้สิทธินั้นกับเขาเต็มที่หากแต่เป็นคนที่เขากำลังจะพาลูกมาพบต่างหากที่ทำให้หนักใจเพราะเธอไม่รู้จริงๆว่าแม่ของเขาจะคิดยังไงกับเรื่องนี้บางทีท่านไม่ชอบลูกสาวของเธอก็ได้ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสับสนวุ่นวายไปหมดแต่เพราะเขาไม่อยากปิดบังเรื่องนี้กับท่านเธอถึงได้ยอมใจอ่อนไปในที่สุด ดูท่าวันนี้ฝนจะตกลูกชายสุดที่รักฉันถึงได้กลับบ้านได้แล้วนั่นลูกใครกันหน้าตาน่าเอ็นดูเชียว จบคำประชดประชันดวงตาคู่สวยของคุณหญิงชบามาศก็เบิกกว้างขึ้นเมื่อได้เห็นร่างกลมๆของหนูน้อยคนหนึ่งที่ลูกชายอุ้มติดมือเข้ามาด้วย เธอชื่อหนูเรครับแม่ชื่อจริงคือเรมิกาลูกสาวผมเอง ทำให้คำตอบมารดากลับไปตรงๆก่อนจะก้มลงหอมเบาๆที่แก้มนุ่มของลูกที่นาทีที่ได้รู้ว่าลุงทามคนใจดีคือพ่อแท้ๆของตัวเองเรมิกาก็ไม่ยอมปล่อยให้พ่อห่างสายตาด้วยกลัวว่าพ่อจะหายไปอีก แกแกว่าลูกใครนะพูดอีกทีสิชัดๆคนที่เฝ้ารอวันที่จะได้อุ้มหลานเอ่ยถามขึ้นอีกหนพร้อมๆกับสายตายามเมื่อมองหนูน้อยคนนั้นที่มันค่อยๆเปลี่ยนไปก่อนหน้าว่าอ่อนโยนมากแล้วตอนนี้กลับเพิ่มความรักเข้าไปอีกเป็นเท่าตัวซึ่งภาพนั้นมันทำให้หัวใจคนเป็นพ่อมีความสุขที่ได้เห็นว่าแม่ของเขานั้นยอมรับหลานได้ง่ายกว่าที่คิด ลูกผมหลานสาวคุณแม่ครับ สิ้นคำตอบทั้งบ้านก็เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่เมื่อแม่ของเขาเกิดอาการหน้ามืดเดือดร้อนป้านวลหัวหน้าแม่บ้านที่ต้องวิ่งวุ่นหายาดมกันให้วุ่นกระทั่งเมื่อทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติภาพที่ได้เห็นต่อจากนั้นก็ทำให้เขายิ้มออก แม่คุณของย่ากินอะไรเข้าไปลูกถึงได้น่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้ เป็นเวลานานทีเดียวที่นางทั้งกอดทั้งหอมหลานไม่ยอมปล่อยขณะที่สายตานั้นก็มองค้อนไอ้ลูกชายตัวดีเป็นพักๆอย่างคาดโทษที่ปล่อยให้นางพลาดโอกาสได้เห็นหลานตัวน้อยเติบโตในส่วนแม่ของหลานนั้นก็ไม่ได้ทำให้ตกใจเท่าไหร่จะบอกว่าอย่างไรดีล่ะเจ้าตัวนุ่มนิ่มนี่มีหลายส่วนที่คล้ายแม่ของแกเหลือเกิน จัดการให้เรียบร้อยอย่าให้หลานจะต้องมีปัญหา นั่นคือสิ่งที่แม่ของเขากระซิบสั่งก่อนที่ท่านจะหันกลับไปให้ความสนใจหลานสาวตัวน้อยที่เริ่มจะติดคุณย่าเพราะอีกฝ่ายใจดี อีกด้านหนึ่ง พิมพาค่อนข้างโล่งใจเมื่อพ่อของลูกโทรมารายงานว่าการพบกันครั้งแรกระหว่างแม่ของเขากับลูกสาวเธอเป็นไปได้ด้วยดีไร้ปัญหาซึ่งเรื่องนี้เธอก็ไม่ได้กังวลใจเท่าไหร่เพราะรู้ดีว่าความน่ารักน่าเอ็นดูของยายหนูแสบของเธอนั้นใครได้เจอก็มีอันต้องตกหลุมรักไปเสียทุกราย อย่าพาลูกกลับดึกนะคะพรุ่งนี้แกต้องไปโรงเรียนแต่เช้า หญิงสาวกำชับบอกก่อนจะวางสายเมื่อพี่สาวคนสนิทเดินเข้ามาหา จะไม่ลองให้โอกาสคุณไทม์ดูสักครั้งจริงๆหรอนุ่น เท่าที่เห็นเจ้านายเองก็พยายามอยู่ไม่น้อยเลยที่จะเข้าหาเมียและลูกแต่ก็เหมือนว่าคนเป็นแม่นั้นจะยังไม่ยอมเปิดใจง่ายๆอยู่ไอ้เรื่องอดีตเธอเข้าใจว่าเป็นใครก็ต้องเจ็บปวดแต่ในเมื่อตอนนี้ต่างฝ่ายก็ไร้พันธะมันจะไม่ดีกว่าหรือไงหากจะลองกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งอย่างน้อยๆก็เพื่อเจ้าตัวเล็กที่จะได้มีทั้งพ่อและแม่ครบเหมือนกับคนอื่นๆนุ่นยังไม่พร้อมจริงๆค่ะพี่เปิ้ล แน่นอนว่ากว่าเธอจะพาตัวเองมาถึงวันนี้ได้ไม่ง่ายเลยแม้ว่าตอนนี้อะไรๆจะค่อนข้างลงตัวและเหมาะที่จะเริ่มต้นใหม่ถึงอย่างไรเธอก็ยังอดที่จะกลัวไม่ได้อยู่ดีในเรื่องของลูกแน่นอนว่าเธอย่อมอยากเห็นแกมีความสุขอยู่แล้วแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่พร้อมที่จะให้โอกาสพ่อของลูกในตอนนี้อยู่ดีไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะมีวันนั้นไหมไม่รู้เลยจริงๆพี่เข้าใจความรู้สึกของนุ่นนะแต่ถึงอย่างนั้นก็อยากให้นุ่นลองทบทวนดูอีกทีคุณไทม์เองที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะมีความสุขถ้าเลือกได้พี่ว่าเขาเองก็คงไม่คิดแต่งงานกับคุณยี่หวาอะไรนั่นหรอก ว่ากันว่าคนเราทุกคนล้วนมีเวลาจำกัดเธอไม่อยากให้น้องสาวที่เธอรักพลาดสิ่งดีๆเพียงเพราะกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ไหนจะเรื่องที่มันยังติดค้างอยู่ในใจพิมพานั่นอีก นุ่นจะลองคิดดูค่ะ เท่านี้เองที่อยากได้ยินแล้วก็เชื่อด้วยว่าน้องสาวเธอไม่ใช่คนซื่อไม่ว่าจะหวาดกลัวสักแค่ไหนสุดท้ายแล้วพิมพาจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและลูกเธอมั่นใจ กว่าไทม์จะพาลูกกลับมาส่งเวลาก็ล่วงเลยไปเกือบสี่ทุ่มกว่าทำให้หนูน้อยเรมิกาหลับสนิททันทีที่หัวถึงหมอนโดยที่ข้างกายนั้นยังมีเหล่ากองทัพตุ๊กตาที่ผู้เป็นย่าขนมาใส่รถให้เป็นของฝากยิ่งเห็นแบบนี้เธอก็ยิ่งรู้สึกดีใจแทนลูกที่ได้รับความรักจากใครต่อใครอีกมากมายและเมื่อลูกมีความสุขเธอก็มีความสุขไปด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย ผมขอนอนกับลูกได้ไหมครับนอนที่พื้นนี่ก็ได้ เมื่อจัดการห่มผ้าให้ลูกเสร็จไทม์ก็ไม่ลืมที่จะหันกลับมาถามแม่ของลูกถึงบางสิ่งที่เขาต้องการออกมาเบาๆด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความหวังอย่างน้อยเขาก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับทั้งสองคนแทนที่จะต้องกลับไปนอนเหงาอยู่คนเดียวเหมือนทุกวันแต่กระนั้นก็ต้องถามความสบายใจของเธอก่อนอยู่ดี คุณไทม์มานอนบนเตียงอีกฝั่งก็ได้ค่ะ เมื่อแม่ของลูกว่าแบบนั้นคนที่เฝ้ารอโอกาสงามๆนี้มานานแล้วก็ไม่รีรอที่จะรีบทิ้งตัวลงนอนข้างๆลูกสาวแทบจะทันทีนั่นเลยทำให้พิมพาไม่มีทางเลือกจำต้องเดินไปปิดไฟก่อนจะกลับมาทิ้งตัวลงนอนข้างๆลูกที่อีกฝั่ง ขอบคุณนะครับนุ่น ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง เป็นเสียงเขาที่ดังขึ้นท่ามกลางความมืดแม้จะไม่รู้ว่าเขาขอบคุณกันด้วยเรื่องไหนแต่เธอก็ขานรับกลับไปเบาๆค่ะฝันดีนะคะ ต่อให้เธอไม่บอกอย่างไรเสียคืนนี้เขาก็ต้องหลับฝันดีอยู่แล้วมันเป็นฝันที่ตามหลอกหลอนเข้ามาตลอดหลายปีที่ผ่านพ้นจนกระทั่งทนไม่ไหวถึงได้ขนเสื้อผ้าย้ายกลับไปอยู่ที่คอนโดเดิมที่เคยอยู่ร่วมกันไม่สนด้วยว่าการกระทำนั้นจะส่งผลยังไงต่อภรรยาแน่นอนว่าเรื่องระหว่างเขากับยี่หวาไม่ได้ไปไกลเกินกว่ากอดกันบ้างนอกเหนือจากนั้นเขาไม่เคยคิดที่จะแตะต้องตัวอีกฝ่ายไม่เคยเลย วันเกิดอายุครบสี่ขวบของหนูน้อยเรมิกาในปีนี้ค่อนข้างพิเศษมากกว่าปีก่อนๆเพราะได้เป่าเค้กถึงสองครั้งสองครา ครั้งแรกเป่ากับพ่อและแม่ที่บ้านในส่วนครั้งที่สองนั้นเป็นที่บ้านของคุณย่าซึ่งลงทุนจ้างบริษัทมาเนรมิตสนามหญ้าหน้าบ้านเพื่อจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดให้หลานสาวสุดที่รักอย่างยิ่งใหญ่นั่นยังไม่รวมไปถึงของขวัญมากมายที่ท่านเตรียมเอาไว้ให้ราวกับจะชดเชยในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ท่านไม่ได้มีโอกาสได้เห็นหลานสาวในช่วงเวลาแสนพิเศษกระทั่งเมื่องานเลี้ยงผ่านพ้นทั้งหมดก็ไม่ลืมพาหนูน้อยมาทำบุญที่วัดเป็นการปิดท้ายวันเกิดหลังจากทำบุญเสร็จทั้งหมดก็พากันออกมาให้อาหารปลาที่ศาลาข้างวัดแต่เพียงไม่นานเสียงกระดิ่งจากรถไอติมก็ดังขึ้นมันเรียกเอาสายตาของหนูน้อยต้องหันมาออดอ้อนผู้เป็นพ่อแทบทันที
คุณพ่อคะ
เพียงเท่านี้ใจคนฟังก็อ่อนยวบเรื่องแพ้ลูกอ้อนของลูกเขามาเป็นที่หนึ่งเสมอต่างจากพิมพาที่เคลิ้มเป็นบางหนเพราะไม่อยากให้ลูกได้ใจจนเกินไปแต่หากถามเรื่องของความรักแน่นอนว่าเธอย่อมรักแกมากกว่าชีวิตของตัวเองอยู่แล้วลูกคือเหตุผลที่ทำให้เธอพาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ครับเดี๋ยวผมมานะ ชายหนุ่มหันไปมองภรรยาและผู้เป็นแม่ก่อนจะเดินจูงมือลูกไปยังรถไอติมซึ่งจังหวะนั้นเองที่หนูน้อยเหลือบไปเห็นลูกแมวตัวผอมโซสีเทาที่กำลังนอนขดด้วยความกลัวที่กลางถนนหน้าวัดเข้าโดยบังเอิญเรมิกาเหลียวมองผู้เป็นพ่อชั่วครู่จนเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังวุ่นวายกับกระเป๋าสตางค์อยู่จึงไม่อยากรบกวนตัดสินใจเดินข้ามถนนหวังจะช่วยลูกแมวตัวน้อยที่แสนน่าสงสารตัวนั้นให้ปลอดภัยจนลืมนึกไปเลยว่าตนเองก็เสี่ยงอันตรายทุกย่างก้าวเช่นกัน หนูเร เป็นพิมพาที่ร้องตะโกนขึ้นเมื่อหันมาเห็นว่าลูกสาวกำลังเดินตรงไปที่ถนนซึ่งเป็นจังหวะที่รถคันหนึ่งกำลังแล่นเข้ามาใกล้มันเป็นวินาทีเดียวกันกับที่ไทม์ได้สติเขาแทบไม่ต้องคิดให้เสียเวลาก็พาตัวเองไปจนถึงตัวลูกก่อนจะผลักตัวแกออกไปให้พ้นรัศมีของรถได้อย่างเฉียดฉิวทว่ากลับกลายเป็นเขาเสียเองที่ต้องรับเคราะห์ไปเต็มๆคุณไทม์ ร่างของคนที่อยู่ๆก็หมดสติไปที่ขยับลุกขึ้นมานั่งทำให้คนที่เฝ้ารอเวลานี้มานานเกือบชั่วโมงต้องรีบขยับเข้าไปหา ใจเย็นครับนุ่นไม่มีอะไรแล้วผมไม่เป็นไร เขาตกใจจนแทบบ้าตอนที่เห็นว่าเมียรักหมดสติไปหลังจากฝากให้เลขาจัดการที่เหลือต่อและไม่ลืมฝากลูกไว้กับแม่เขาก็รีบอุ้มพิมพาขึ้นรถมาที่โรงพยาบาลทันทีแม้ว่าตัวเองจะได้รับบาดเจ็บไปทั่วตัวแต่ก็ยังยืนยันที่จะรอฟังผลตรวจภรรยาก่อนจนเมื่อได้รู้ว่าเธอแค่เป็นลมไปเท่านั้นถึงได้ยอมรับการรักษา คุณทามเจ็บมากไหมคะ ร่องรอยบนเนื้อตัวเขาที่ได้เห็นบอกให้รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันคือความจริงไม่ใช่เพียงฝันร้ายของเธอแน่นอนว่าภาพเหล่านั้นมันยังติดตามไม่หายซึ่งเธอไม่ชอบเลยที่เขาพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอันตรายแบบนั้นไม่ชอบเอามากๆด้วย ไม่เจ็บหรอกโชคดีที่รถคันนั้นไม่ได้ขับมาเร็ว จะเร็วจะช้าเธอก็ไม่โอเคทั้งนั้นเพราะมันทำให้เขาเจ็บนิดเดียวก็ถือว่าเจ็บแล้ว ลูกล่ะคะ ยีหนูปลอดภัยดีครับตอนนี้อยู่เล่นกับลูกแมวที่บ้านคุณย่าไว้ออกจากโรงพยาบาลเราค่อยแวะไปรับแกด้วยกันตกลงไหมครับ เขาตอบพร้อมทั้งอธิบายให้เธอได้เข้าใจว่าลูกรู้สึกผิดแค่ไหนจะได้ไม่เผลอไปดุแกไหนจะเรื่องลูกแมวผอมโซตัวนั้นที่แกขอเลี้ยงเอาไว้ซึ่งเขาเองก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างที่ลูกต้องการอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามความเห็นชอบจากแม่ของแกซะก่อน นุ่นกลัว ไม่เอาสิครับนุ่น ไม่ร้อง ผมไม่เป็นไรจริงๆ อ้อมกอดที่แน่นยิ่งขึ้นเป็นเครื่องยืนยันให้ได้รู้ว่าเขาไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังรู้สึกใจหายต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ดีเธอเกือบๆจะเสียเขาไปแล้วแค่คิดภาพตัวเองที่ต้องอยู่ต่อกับลูกแค่สองคนใจเจ้ากรรมก็เจ็บไปหมดต่อให้จะทำเป็นไม่สนใจที่เขาพยายามปรับความเข้าใจสักแค่ไหนแต่เธอก็ไม่อาจก้าวข้ามความเป็นจริงเรื่องที่ว่าเธอยังคงรักเขาหมดหัวใจไปได้อยู่ดี คุณห้ามเป็นอะไรนะคะนุ่นคงอยู่ไม่ไหวถ้าไม่มีคุณ ทั้งหมดที่พูดไปเธอไม่ได้หวังให้เขามาซาบซึ้งอะไรเลยก็แค่อยากพูดในวันที่ยังพอมีโอกาสได้พูดวินาทีที่เห็นเขาถูกรถชนมันทำให้เธอได้รู้ว่าเวลาของคนเราล้วนแล้วแต่มีขีดจำกัดและนั่นเองที่ทำให้ตัดสินใจได้ในทันทีเลยว่าเธอจะไม่ยอมเสียเขาไปอีกไม่อีกแล้ว ผมรักนุ่นนะไม่มีวันที่ผมจะทิ้งนุ่นกับลูกไปไหน ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงคุณถึงจะยอมเชื่อแต่มันไม่เคยมีวันไหนเลยที่ผมจะไม่รักนุ่น ถ้าคุณยังติดใจเรื่องของยี่หวาผมกับเขาแยกกันอยู่ตั้งแต่วันแรกที่แต่งงานกันแล้วผมไม่เคยคิดอยากจะแตะต้องผู้หญิงคนไหนอีกเลยนับตั้งแต่วันที่ผมได้คุณมาเป็นเมีย ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงที่ล้วนออกมาจากใจของเขาแทบจะทั้งสิ้นแม้ปากจะไม่เคยบอกให้รู้ถึงสถานะที่แท้จริงของเธอแต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะเอาใครที่ไหนขึ้นมาเทียบพิมพาเลยสักครั้งเธอยังคงเป็นที่หนึ่งเสมอและมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปไม่มีเปลี่ยน นุ่นก็รักคุณทามค่ะ หากเป็นเรื่องนี้เขารู้อยู่นานแล้วแต่ก็ยังมีความสุขทุกครั้งที่ได้ยินมันจากปากของเธอ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับนุ่นผมสัญญาว่าครั้งนี้ผมจะทำทุกอย่างให้คุณกับลูกมีความสุข แทนคำตอบใบหน้าอ่อนหวานค่อยๆโน้มเข้าไปใกล้ก่อนจะมอบจูบที่แสนอ่อนหวานให้กับเขานานนับนาที ไม่มีครั้งที่สองแล้วนะคะ คนได้ฟังยิ้มรับก่อนจะจูบตอบเมียรักด้วยทุกๆความรู้สึกที่มีเขาขอแค่ได้ใช้ชีวิตที่เหลือจากนี้อยู่กับเธอกับลูกเท่านี้มันก็มากพอแล้วไม่มีสิ่งไหนเลยที่จะมีค่าเท่ากับความสุขของเธอกับลูกแล้วครั้งนี้เขาจะรักษามันให้ดีจะไม่ทำให้พิมพาต้องผิดหวังเลยที่เลือกคนอย่างเขามาเป็นคู่ชีวิตเขาจะเป็นบ้านเป็นร่มเงาให้เธอตราบเท่าที่ลมหายใจยังมีเหลือและทั้งหมดนี้ล้วนคือคำสัญญาที่เขาจะมอบให้เธอคนเดียวและตลอดไป หลายปีก่อนหน้านี้ ขอขอโทษค่ะ เสียงร้องเบาๆของร่างบอบบางที่เพิ่งจะเดินมาชนกันอย่างแรงส่งผลให้คนที่กำลังรีบเร่งฝีเท้ามุ่งตรงไปหามารดาถึงคราวชะงักไม่ใช่เพราะเจ็บหรืออะไรแต่เป็นเพราะใบหน้ากระจ่างใสของอีกฝ่ายนั่นต่างหากที่มันทำให้เขาตะลึงไปนานนับนาที ไม่เป็นไรครับ เมื่อเขาว่ามาแบบนั้นพิมพาจึงก้มตัวเป็นเชิงขอโทษอีกครั้งก่อนที่เธอจะเร่งฝีเท้าขึ้นไปบนเวทีเพื่อกล่าวคำต้อนรับผู้มีพระคุณทุกๆท่านที่ใจดีให้ทุนการศึกษาแก่เธอและใครอีกหลายๆคนแน่นอนว่าภาพนั้นอยู่ในสายตาของอีกคนตลอดเวลา แกชื่อพิมพาเรียนเก่งใช้ได้แม่ให้ทุนมาปีกว่าแล้ว คำบอกเล่าของมารดามันทำให้ไทม์ต้องหันกลับมามองท่านอีกครั้งเพราะไม่บ่อยนักที่แม่ของเขาจะจดจำเรื่องราวของใครสักคนได้แบบนี้ เธอน่ารักดีนะครับ คำกล่าวนั้นออกมาจากความรู้สึกของเขาจริงๆมันจริงเสียจนคนเป็นแม่ต้องรีบตวาดขึ้นเหมือนจะรู้ว่าลูกกำลังคิดสิ่งใดอยู่ก็ไม่ปาน อย่าเชียวนะแกมีคู่มั่นคู่หมายแล้วจะมาเที่ยวมองผู้หญิงอื่นตาใสแบบนั้นไม่ได้เชียวนะแม่ไม่ยอม ยิ่งเป็นนักเรียนทุนยิ่งไม่ได้ไปกันใหญ่หากเรื่องรู้ไปถึงหูนักข่าวมีหวังภาพลักษณ์ดีๆที่นางหวังจะปูให้ลูกชายต้องได้พังทลายลงซึ่งนางไม่มีวันปล่อยให้มันเกิดขึ้นแน่แต่ถึงอย่างไรก็ต้องจัดการเตือนลูกให้ได้สติจะได้ไม่เผลอทำเรื่องที่ไม่ควรทำอีกอย่างนางมีผู้หญิงที่วางตำแหน่งสะใภ้เอาไว้แล้วและต้องเป็นคนที่เหมาะสมกับลูกชายของนางในทุกๆด้านเท่านั้น ผมยังไม่ทันจะทำอะไรสักหน่อยก็แค่ชมว่าเขาน่ารักเฉยๆ เรื่องนั้นนางไม่เถียงเลยแม่หนูนั่นน่ารักมากจริงๆเพราะความน่ารักนี่ที่ทำให้นางเอ็นดูแต่ถึงจะน่ารักแค่ไหนก็ไม่ได้จริงๆอย่างที่บอกว่านางมีคนที่พร้อมกว่ารอไว้สำหรับพ่อลูกชายตัวดีแล้วซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกเสียจากลูกสาวหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทซึ่งไทม์เองก็รับรู้เรื่องนี้มาโดยตลอดและไม่ได้ขัดข้องอะไรในเรื่องนี้สองแม่ลูกนั่งมองร่างบอบบางของหญิงสาวที่ตกเป็นบทสนทนาต่อไปสักพักก่อนที่อีกฝ่ายจะเดินลงจากเวทีมุ่งหน้ามาหา สวัสดีค่ะท่าน พิมพาเอ่ยทักทายคุณหญิงผู้แสนใจดีพร้อมรอยยิ้มก่อนจะชะงักไปเล็กน้อยเมื่อหันไปเห็นใครบางคนที่นั่งอยู่ข้างท่านหน้าตาหล่อแบบนี้ไม่ผิดตัวแน่นอนเขาคือคนที่เธอเพิ่งจะเดินชนที่หน้าหอประชุมเมื่อครู่นี้เองและหากจำไม่ผิดเหมือนเธอจะได้ยินคนพูดถึงเขาอยู่ว่าเป็นลูกชายของคุณหญิง ไหว้พระเธอจะหนูไม่เจอกันเสียนานสบายดีนะหนูสบายดีค่ะ เพราะท่านเธอถึงได้มีโอกาสทำตามฝันเพราะแบบนั้นแล้วหากมีอะไรที่เธอพอจะทดแทนได้เธอก็พร้อมที่จะทำให้ ขาดเหลืออะไรก็บอกนะส่วนนี่ตาทามลูกชายฉันหลังจากนี้เขาจะเป็นคนดูแลเรื่องทุนให้หนู สิ้นคำบอกกล่าวนั้นร่างบอบบางในชุดแสนเรียบง่ายก็ค่อยๆวกกลับมาสบตากับเขาเข้าอีกครั้งมันเป็นการสบสายตากันอย่างจริงจังครั้งแรกเลยก็ว่าได้ ขอบคุณค่ะคุณทาม คนอะไรน่ารักแถมยังพูดเพราะอีกแล้วแบบนี้จะไม่ให้เขาเอ็นดูได้ยังไงไหวเขาได้แต่คิดก่อนจะลอบมองคนตรงหน้าต่อไปอีกสักพักใหญ่กระทั่งสบโอกาสก็ไม่ลืมที่จะหันไปบอกมารดาถึงความต้องการของตัวเองเรื่องที่จะให้นักเรียนทุนของท่านเข้าไปทำงานที่บริษัทหลังเรียนจบเขาอ้างว่าเธอหัวดีใช้ได้น่าจะมีตำแหน่งที่เหมาะสมรออยู่แน่นอนว่ามารดาของเขาเห็นด้วยในเรื่องนี้ก่อนที่ท่านจะลุกเดินไปหาคนน่ารักคนนั้นเพื่อทาบทามให้เธอไปทำงานที่บริษัทตามข้อเสนอของเขา เราพบกันนะครับนุ่น สิ่งที่ท่านกับอีกฝ่ายยังไม่รู้เลยก็คือเขามีเป้าหมายที่มากกว่านั้นสำหรับเธอเป้าหมายสำคัญที่ไม่ว่ายังไงก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ งานแต่งงานครั้งที่สองของทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่เกิดขึ้นในอีกสามเดือนต่อมาหากแต่ครั้งนี้ไทม์เลือกที่จะจัดงานเล็กๆที่มีเพียงคนสนิทเท่านั้นที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานตามความต้องการของเจ้าสาวแสนสวยของเขาที่ไม่ได้ต้องการงานแต่งใหญ่โตอะไรเธอแค่อยากให้เป็นงานอบอุ่นเท่านั้นไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครต่อใครได้รู้สถานะของเธอเลยสักนิด สวยไหมครับแม่เจ้าสาวของผม สายตาที่จ้องมองไปยังภรรยาซึ่งตอนนี้กำลังยืนคุยกับเลขาของตัวเองอยู่นั้นทำให้คนเป็นแม่ได้แต่ส่ายหัวไปมาให้กับความหลงเมียที่เริ่มจะมีมากขึ้นทุกวันหากจำไม่ผิดนี่เป็นสายตาเดียวกันกับในวันนั้นไม่มีผิดวันที่พ่อตัวดีเกลี้ยกล่อมให้นางไปทาบทามให้พิมพาเข้าไปทำงานที่บริษัทไม่รู้ว่าพ่อตัวดีวางแผนไว้หมดแล้วหรือความบังเอิญกันแน่แต่ที่แน่ๆทุกอย่างมันได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆนี่แกวางแผนทุกอย่างเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วสินะใช่ไหม และเพราะความอยากรู้ท่านถึงได้ตัดสินใจถามออกมาตรงๆซึ่งพ่อตัวดีก็ยิ้มรับก่อนที่จะตอบกลับมาตรงๆเช่นกัน มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วสิครับนุ่นของผมน่ารักออกขนาดนั้นใครจะยอมปล่อยให้ไปอยู่ไกลหูไกลตา ยอมรับออกมาหน้าตาเฉยก่อนจะขยับเข้าไปหอมแก้มมารดาฟอดใหญ่แทนคำขอบคุณที่ท่านทำให้เขาได้เจอภรรยาที่น่ารักแม่ของลูกที่แสนใจดี รักษาไว้ให้ดีให้สมกับที่แกอยากได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะจากนี้เขาจะมีแค่แก เรื่องนั้นถึงท่านไม่บอกเขาก็คิดเอาไว้อยู่แล้วว่าหลังจากนี้จะทำทุกอย่างให้พิมพามีแต่ความสุขเขาจะไม่มีวันทำให้เธอต้องเสียใจอีกที่ผ่านมาเธอทำเพื่อเขามากแค่ไหนนับจากนี้เขาจะทำเพื่อเธอให้มากกว่าทั้งหมดนี้คือคำมั่นสัญญาที่เขาได้มอบในวันที่ตัดสินใจคุกเข่าขอเธอแต่งงาน ผมมีของขวัญให้แม่ด้วยนะครับงานแต่งตัวเองแท้ๆทำไมถึงมีของขวัญให้ฉันไหนล่ะของขวัญที่ว่า คนเป็นลูกยิ้มใส่ก่อนจะขยับมากระซิบบอกถึงบางสิ่งบางสิ่งที่เขาเชื่อว่าแม่จะต้องมีความสุขมากหากได้รู้ ต้องรออีกหกเดือนครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรต่อนางก็รู้ได้ในทันทีเลยว่าของขวัญที่ว่านั้นคืออะไรมีหน้าเราถึงได้เร่งเร้าให้รีบจัดงานแต่งที่แท้ก็กลัวเมียท้องใหญ่จนใส่ชุดเจ้าสาวไม่ได้นี่เองแต่ถึงจะโมโหไปก็เท่านั้นเพราะสุดท้ายแล้วความสุขที่นางได้รับก็มีมากกว่าอยู่ดีหลังจากใช้เวลากับมารดาอยู่ครู่ใหญ่ไทม์ก็เดินตรงเข้ามาหาภรรยากับลูกสาวที่ตอนนี้กำลังยืนเจรจาถึงเรื่องบางอย่างกันอยู่ภาพนั้นน่ารักมากเสียจนเขาต้องหยุดมองนานๆ
เมื่อไหร่น้องจะออกมาเหรอคะคุณพ่อ
เป็นหนูเรมิกาที่หันมาส่งคำถามให้ผู้เป็นพ่อสีหน้านั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นทีเดียวที่ได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะมีน้อง ต้องรออีกหลายเดือนเลยครับกว่าน้องจะออกมาระหว่างนี้หนูเรก็เล่นกับเจ้าขามไปก่อนนะ เจ้าขามคือแมววัดผอมโซตัวนั้นที่เกือบๆจะถูกรถชนโชคดีที่ได้ลูกสาวของเขาเดินข้ามถนนไปช่วยเอาไว้ถึงได้รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดซึ่งกว่าไทม์กับลูกจะขอให้พิมพาอนุญาตให้เลี้ยงมันเอาไว้ได้นั้นก็แทบแย่ใช่ว่าไม่ชอบเพียงแต่เธอเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกมากกว่าอีกอย่างการเลี้ยงแมวนั้นเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเธอมากทีเดียวหากทำได้ไม่ดีเธอก็กลัวว่าลูกจะเสียใจถ้าเผลอทำให้มันต้องจากไป
ก็ได้ค่ะ
ถามให้รางวัลลูกด้วยการอุ้มแกขึ้นและไม่ลืมหันไปหอมแก้มแม่ของลูกอย่างอดใจไม่อยู่แน่นอนว่าภาพนั้นทำให้คนได้เห็นต่างก็พากันลอบยิ้มให้กับภาพครอบครัวที่แสนน่ารักทุกคนไม่เว้นแม้แต่ยี่หวาที่หลังจากใช้เวลากับตัวเองสักพักใหญ่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจได้ว่าจะมาที่นี่ในวันนี้เพื่ออวยพรให้พวกเขาแต่เหมือนว่าตอนนี้คำอวยพรมากมายที่เตรียมเอาไว้นั้นคงไม่ต้องใช้มันอีกแล้วเพราะดูได้จากรอยยิ้มของอดีตสามีตอนนี้ก็ทำให้รู้แล้วว่าเขามีความสุขมากแค่ไหน
มีความสุขมากๆนะคะพี่ธาม
เธอเอ่ยขึ้นกับตัวเองเบาๆก่อนจะหันไปส่งยิ้มให้กับคนรักที่ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆไม่ไปไหนอดีตที่ผ่านมาสอนให้เธอได้รู้ว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นของเรานั้นก็ไม่ควรที่จะไปฝืนและจากนี้เธอจะใช้ชีวิตให้มีความสุขกับผู้ชายที่เกิดมาเพื่อเป็นของเธออย่างแท้จริงคนที่เข้ามาเปลี่ยนความเศร้าหมองในหัวใจให้กลายเป็นรอยยิ้ม
เรากลับกันเถอะค่ะแดน
เขาไม่ได้พูดอะไรนอกจากยื่นมือมาให้ก่อนที่ทั้งสองจะพากันเดินเลี่ยงออกไปจากงานอย่างเงียบๆทิ้งไว้แต่ภาพความทรงจำสีจางๆไว้ให้จดจำหลังจากพิธีการต่างๆผ่านพ้นก็ถึงเวลาที่ไทม์เฝ้ารอมาตลอดวันเสียทีแน่นอนว่าชายหนุ่มไม่ลืมหันไปขอบคุณมารดาที่อาสาพายายหนูของเขาเข้านอนด้วยตัวเองอีกครั้งก่อนจะหันกลับมามองภรรยาด้วยสายตาที่อ่อนโยนเสียจนคนถูกมองเขินจัดไม่รู้เลยว่าจะต้องใช้เวลานานอีกกี่ปีเธอถึงจะชินกับสายตาแบบนี้ของเขาเสียทีหรือไม่แน่ว่ามันอาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้ใครจะรู้ เอาละแม่ว่าเราให้บ่าวสาวเขาได้อยู่กันตามลำพังดีกว่าไปกันเถอะจ้ะหนูเรไปนอนกับคุณย่าที่ห้องดีกว่า แน่นอนว่าคนที่บัดนี้ติดผู้เป็นย่าเสียยิ่งกว่าใครไม่รีรอที่จะยื่นมือมาให้ท่านกุมเอาไว้ก่อนที่สองย่าหลานจะพากันเดินหายออกไปจากห้องเป็นคู่แรกๆพี่เองก็ต้องขอตัวด้วยเหมือนกันมีความสุขมากๆนะคะน้องนุ่นคุณทาม เธอยิ้มรับให้กับคำกล่าวอวยพรของเลขาก่อนจะรอจนกระทั่งอีกฝ่ายเดินหายออกไปจากห้องแล้วเขาถึงได้ขยับเข้ามาโอบกอดเมียรักเอาไว้ ทีนี้ก็เหลือแค่เราแล้วเหนื่อยไหมครับอยากอาบน้ำไหมเดี๋ยวพี่ผสมน้ำอุ่นให้ ความใจดีที่เสมอต้นเสมอปลายนี้เองที่มันทำให้พิมพาพับความเขินอายลงก่อนจะกระซิบตอบเขากลับไปเบา
อยากค่ะ
ๆทาไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่าว่าคำว่าอยากที่ภรรยาเพิ่งจะส่งมาให้กันนั้นมันฟังดูแหบพร่าชอบกลแต่ก่อนที่เขาจะได้ทันหาคำตอบมือบอบบางก็ค่อยๆขยับมาใกล้ก่อนที่เธอจะทำให้เขาตกใจจนแทบสิ้นสติ หนูขาจะทำอะไรครับ หนนี้พิมพาไม่ตอบแต่เลือกที่จะทำให้เขาดูแทน
คืนนี้นุ่นจะดูแลพี่ทามเอง
เล่นมาออดอ้อนกันแบบนี้เขาจะไปไหนรอดสุดท้ายก็ยอมให้เมียรักทำทุกอย่างที่เธออยากทำโดยไม่ขัดเลยแม้แต่เรื่องเดียว พี่รักนุ่นนะ คำว่ารักของเขายังคงงดงามเสมอทุกครั้งที่ได้ยินและเธอชอบเหลือเกินที่เขามักจะบอกกันทุกครั้งที่มีโอกาส
นุ่นก็รักพี่ทามค่ะ
มันเป็นรักที่เธอเองก็ไม่เคยคาดฝันเลยสักนิดว่าเรื่องราวระหว่างเธอกับเขาจะมาไกลถึงขนาดนี้ไม่นึกไม่ฝันด้วยซ้ำว่าจะได้ยินคำว่ารักจากปากของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ พี่รักนุ่นนะครับ กี่ครั้งก็ไม่อาจรู้ที่คำว่ารักหลุดออกมาจากริมฝีปากที่จูบซับไปทั่วใบหน้านวลของคนที่เพิ่งจะผล็อยหลับไปเพราะความเหนื่อยอ่อนเขารู้แต่เพียงว่าเขารักเธอเหลือเกินและจะรักเธอคนเดียวตลอดไปจบบริบูรณ์ ก็จบไปอีกเรื่องแล้วนะคะสำหรับเรื่องใหม่ที่มีกลิ่นอายดราม่าหน่อยๆของพวงชมพูเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับนิยายเรื่องนี้ของพวงโดนใจกันไหมเอ่ยและถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายเรื่องใหม่ๆของเราจ้า